สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtail Gaming Channel และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Marvel Future Revolution นะครับผมวู้ฮู้ สิ้นสุดการรอคอยนะผมกับแฟนๆ Marvel นะครับผมเกมนี้นั่นเองออกมาแล้วในมือถือนะฮะแต่ผมก็มาเล่นในคอมแทน <laughs> เพราะว่ามือถือไม่แรงมากพอนะครับผม ก็ใครสนใจสามารถโหลดฟรีได้นะผมใน Play Store นะฮะ ส่วนใครอยากเล่นในคอมก็ไปโหลดใน แอล ดี Player นะครับผม โหลดฟรีเหมือนกันไม่เสียตังค์เยโด Star-Lord โอเคครับผมมา มา enjoy กับเนื้อเรื่องของเกมนี้กันดีกว่า เกมนี้แน่นอนครับมีเนื้อเรื่องด้วย นะ ปึ๊บรับได้โอ้แม่สาวน้อยเธอปลอดภัยแล้วนะเฮ้ย ลง ขอเบอร์หน่อยได้ไหมเฮ้ยไม่ได้ไม่เอาไม่เอา
Welcome.
<laughs> โอเค you're welcome ภาษาไทยนะผมเออลืมบอกไปซับแปลไทยด้วยนะฮะ น่าจะเห็นเห็นกันแล้วนะครับผม ใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะฮะ อ้าวหอคอยเวนเจอร์พังโว้ Star-Lord ได้ยินไหมควิน
Did you just see that?
เมื่อกี้เห็นไหมอะ
The whole tower!
ตึกทั้งตึกมันโว้
Focus for once.
นายช่วยโฟกัสให้ตรงจุดสักครั้งได้ไหมควิน
Depend on it.
โลกของเราทั้งหมดนี้กำลังตกใน อันตราย
I thought you and Pym had it all figured out, Tony.
ฉันนึกว่านายกับ พิมพ์คำนวณเสร็จสิ้นหมดแล้วซะอีก
We've just got to get your gizmos up and running and we're good.
แค่เปิดใช้งาน อุปกรณ์ใหม่ก็แก้ปัญหาได้แล้วนี่นาจริงไหม
Planet?
โลกอ่ะ
I mean,
ฉันหมายถึงโลกทั้งหมดปลอดภัยแล้วไม่ใช่เหรอ
planets safe, right?
Sure.
ก็ใช่ แต่นั่นหมายความว่าโลกทั้งหมดต้องไม่ถูกระเบิดเป็นผงเพราะระเบิดปฏิสสารของ
Only works
เอ เอ็ม ซะก่อน เฮ้ย
So, as usual, it's up to me to guard the
ชอบทำเรื่องง่ายเป็น เรื่องยากนะเนี่ยชะตา กรรมของจักรวาลขึ้นอยู่ กับฉันเสมอแหละเพื่อน
Some things never change.
<laughs> มั่นใจตัวเองมากบางเรื่องก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงไหม ไปละ ในหนังนี้ก็แข่งแย่งกับ
Black Widow here.
<laughs> โทนี่สตาร์กนะผมว่าแผนใคร work นี่แบ็ควินโดว์ฉันตรวจสอบเจอความเคลื่อนไหวของ เอ เอ็ม แล้วเฮ้ฉันรู้นะว่าตัวเองต้องทำอะไรอยู่เชื่อมือฉันได้
Know what I'm doing here, lady. Trust me.
เยโดเอาเรื่องโอเคครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นการสอนนะครับผม อ่ะไป ถ้าเล่นในโทรศัพท์อันจะเอ่อน่าจะ
Okay,
บังคับง่ายกว่านี้อันนี้ผมเล่นในคอมก็จะบังคับยากนิด
maybe I spoke too soon. Ugh.
นึงนะฮะ
How come this hero stuff never gets any easier?
ทำไมงานฮีโร่ถึงไม่มีอะไรง่ายๆเลยอะ ไม่มีคำว่า hard นะไม่ได้คำว่า
There you are, you
easy นะฮะ
busy bees.
อ้าวเจอตัวกีกี้ปั๊บยิงเตะไหมอันแหละ
Sorry, guys, no time to talk.
โทษที นะพวกไม่มีเวลามาคุยเอ้า โอ้ย
World's at stake and all that.
โลกกำลังน่าเป็นห่วงเลยแฮะ อ่ะจัดมาครับผมสามารถใช้มือซ้ายทำให้ฮีโร่เคลื่อนที่ได้โอเคอันนี้ผมอันนี้เป็นการบังคับในโทรศัพท์นะฮะ ถ้าผมบังคับในคอม ก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะฮะง่ายๆเลย ไม่ยากเท่าไหร่อ่ะยิงปึ๊บ คลิก ใช้เมาส์ในการกด skill นะฮะ โอเคปั๊บเครื่องระเบิดโอ้โหต้องบอกฮะตาหลอดลูกเล่นเยอะมาก ยิงเข้าไปเข้าอยู่นะเข้าอยู่นะเออยังไงมาอีกอะ นี่คืออะไร ยิงขึ้นฟ้า ลงมาเป็น Thunderbolt เยดเดอ เออนี่เป็นการล็อกเป้าเองนะฮะ ไม่เลยยิงแบบปืนใหญ่ปั๊บ ต่อย ตบเข้าที่บั้นท้ายเอ้ยท้ายทอยพูดผิดยอมรับซะว่ามันจบแล้ว Holy shit อึ๊บหลบทันอุ้ยเย็ดเค ตึกมาได้ไงครับ เวรและ อ้าว ให้ตายเหอะ ที่ว่าจบนี่ไม่ใช่ฉันนะเว้ย ชิบหายแบ็ควินโดว์มาช่วยวินโดว์เธอเป็นห่วงฉันเหรอ <laughs> เชี่ยโคตรหลงตัวเองอ่ะอึ๊บ อ้ายก็เป็นห่วงจริงนั่นแหละ แต่ในฐานะ เพื่อนนะเว้ย
I care about our mission,
สิ่งที่ฉันเป็นห่วงอ่ะคือ
which you almost blew.
ภารกิจของเราต่างหาก
So pull yourself together and head to the meeting point.
ถ้าตั้ง สติได้ ก็ ไปรวมตัวกับฐานซะ
Point A clear.
จุด A เคลียร์ย้ายไปจุด
Moving to point B.
B เยดโดแบวินโตก็มาน่ารักอ่ะ มาพร้อมกับชุดลัดติ้วนะฮะ แหมยั่วจริงๆว่ะยั่วคนเล่นวะเนี่ย ฮึบเตะไปไงล่ะพลังอะไรกูไม่มีกูมีแต่ทักษะการต่อสู้ระยะประชิด ยิงปืนสายฟ้า ฮึบ
Seriously,
ให้ตายเถอะ
why can't we all just get along?
เฮ้ สถานการณ์แบบนี้ไม่คิดว่าพวกนายจะหนีนะเนี่ย ไม่หนีดิเป็นตัวร้ายนี่หว่าจะหนีได้ไงล่ะอ้าวเดี๋ยวโอ้ยรถปลิวมาจากไหนเนี่ยเอามาครับผม เตะปุ๊บ อุ้ยลุมเหรอมาดิครับผมไม่กลัวเออ มาตัวใหญ่แล้วไงล่ะฮะตัวใหญ่แต่ใจเปลือกปลาซิวอ่ะกูก็เอาเหมือนกันนะเว้ยนั่นเลย เอาแส้ฟาดปั๊บเข้าให้เรียบร้อยอุ้ยไอ้นี่มันยิงรัวเลยอุ้ยตัวใหญ่ยิงรัวเลยเว้ย เดี๋ยวเอาตัวกีกี้ก่อน ไอ้กีกี้นั่นแหละ เตะเตะไอ้ตายเออตายโอเค ยิงปืนอ๋อถ้าเป็นระยะไกลมันจะยิงปืนนะฮะแต่ระยะใกล้มันจะเตะแทนโอเคเอ้าโอ้โหอันติมาพอดีกดไม่ทัน แม่เสียดาย เละ ผู้หญิงคนเดียวเอาไม่ลงอ่ะจุด
Point B clear.
B เคลียร์
Antimatter bomb located.
เอาระเบิดปฏิสสารมาได้แล้ว
Moving on to the next.
กำลังไปพื้นต่อไปเฮ้ย ไอ้ระเบิดแบบนี้เอ้าไปยูโอ้โหชนกับรถแท็กซี่ โอ้ยตอนแรกนึกว่าระเบิดกินกอบลินอ๋อไม่ใช่นะฮะ ขอให้เจ้าพวกนี้ โอ้โห มันไม่จบเร็วไปหน่อยเหรอพวกแกไม่รู้จักความยอมรับความจริงซะบ้างวิทยาศาสตร์อะมันช่วยพวกเราได้
The only solution your big brains could come up with was a bomb.
แล้ววิธีแก้ปัญหาอันสมองของแกน่ะ คือการระเบิดเนี่ยนะ เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม ยังต้องมีการเสียสละกันบ้าง เนี่ยประโยคเด็ดของตัวร้ายนะฮะ ทุยไอสัตว์ มึงเจอ
Hope you're willing to add your name to that list.
ถ้า งั้นเพิ่มชื่อนาย ลงไปใน list ของผู้เสียสละคนแรกเลยแล้วกัน เยดเดอ มาสตอมก็มาจาก X-Men ไปแล้ว
Sacrifice accepted.
ฉันจะรับการเสียสละนั่นในนามของเทพธิดาพระบุตรและพระจิตมึงจงรับสายฟ้า
In the name of the goddess!
ไปเย็ ดเคตายโยดโอ้ยโหดใช่ไหม มาครับ ยังไงต่ออ่ะบังคับเป็นสตอมเหรอ ไม่ใช่ Stormtrooper นะครับผมคนละสตอมกันเฮ้ยลบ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 เอ้ยยังได้อยู่เวทเคไซโคนเว้ย อุ๊ยอะไรเนี่ย โอ้โห นึกว่า iron man <laughs> นึกว่าไอรอนฮักบัสเตอร์ไม่ใช่นะฮะโอเคมาดิ อ่ะกดไงอ่ะไม่ไม่โจมตีอ่ะอ๋อตีแล้ว ยังไงยังไงอุ้ยอุ้ยอ๋อมันยิงก่อนอมตะอ้าวเราเป็นอมตะเหรอมันขึ้นอมตะนี่พายุอ้าวรับไปให้หมดพายุน้ำแข็งยังไงครับไซโคนต่อ อ่ะพายุเกล็ดหิมะเอาไปสายฟ้าไม่ทัน อ่านี่นี่สายฟ้าไม่ หลับสนิทสิทธิ์สายหน้า <laughs> โคตรเก่งอ่ะ
Appreciate it, Storm.
ขอบใจนะสตอม
Let's secure the bomb and head back to the meeting.
มากู้ ระเบิดแล้วตามไปส่งโทษกับฐานซะ เออเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวร้ายตัวนี้
You heroes
พวกแกกำลังทำพลาดจุดสำคัญอยู่นะ เอ ไอ เอ็ม สร้างเส้นทางแห่งความอยู่รอด ไอตัวร้ายมันยังตามมาในเกมนี้นะถ้าระเบิดโลกโลกหนึ่งแล้วก็ทำให้พวกแกอยู่รอดมันก็ต้องจำเป็น <laughs> โอ้โหไอ้กีกี้มึงมังไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ย ไอตัวร้ายตัวนี้ยังตามมาอีกอะผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรชื่อมันยาวมากนั่นไงผมเขาเรียกว่าไอไออ้วนแล้วกันนะ ไอกลมดีกว่าไอกลมดีกว่าไม่อ้วนแล้ว เอ้ยเรียบ โทนี่สตาร์กมาเว้ย เออ พวกแกควรจะสำนึกบุญคุณที่ฉันยอมเป็นมือสกปรกเองนะเว้ย หน่อยมือจริงๆของแกน่ะมันช่วยอะไรพวกเราไม่ได้หรอก มา โทนี่สตาร์กจัดการเลยเพื่อน อึบบินงานนี้ต้องใช้อะไรอย่างฉันอย่างฉันไง ตามครับผม ยิง ไม่โดนว้ายว้ายยิงไม่โดนไปแล้ว บินขึ้นสูงอุ้ยชิบหายโดนเต็มเต็ม ไม่เป็นไรเว้ย นั่นไงกูว่าแล้วมันเป็นลูกกรอกเข้าใจไหมมุกน่ะอืมปิวเลยครับผมโอ้โห กิ้งเป็นลูกบอลเลย เฮ้ย ไปตายซะไอ้สตาร์ค เรื่องนี้ปล่อยให้ฮีโร่อย่างเราจัดการเถอะ ผมเนี่ยเมื่อกี้มันขึ้นชื่อนะแต่ผมอ่านไม่ทันชื่อมันยาวเกินมันเป็นชื่อย่อเอาไปเลย ulti โดนไม่เป็นไรเลยเหรอโอ้โหมึงทำ ulti กูแบบเสียของมากเอ้ยเอาไปเอากูมีอีกเยอะกูมีเยอะมึงไม่ต้องห่วงเอาไปอ๋อ ulti กำลังชาร์จอยู่นะครับผมโอเค อ่ามันชาร์จอยู่มันชาร์จอยู่ skill มีเยอะมากครับคุณผู้ชมนี่ขนาดนี้เป็นเกมในโทรศัพท์แล้วเนี่ย สุดยอดมากสำหรับการรอคอย ใครเป็นแฟนๆมาเวลแล้วก็ไม่พลาดเกมนี้แน่นอนฮะ เอ้ยเอ้ยโดนโดนอุ้ยไม่เป็นไรเว้ยกูเป็นอมตะเอาอีกรอบนึง ulti รอบนี้ส่งให้มึงโดยเฉพาะ ปิวเลย เย็ดเค หัวทิ่มเลย มันยังไม่จบหรอกนะ
Yeah, you say that every time,
นายก็พูดแบบนั้นทุกครั้งแหละ
but you're always wrong.
พูดอีกก็ผิดอีกตลอด ไหน นี่สินะ เฮ้ย อ้าว มีสองตัว เฮ้ย โอ้โห ปิวเลย iron man อ้าว โทบี้แม็กไกวก็มา ไม่ใช่นะฮะ <laughs> ใครก็ไม่รู้ มาช่วยแล้วเว้ย
You really should show your superiors
แกควร รู้จักเคารพสิ่งมีชีวิตที่สูงส่งมากกว่าตัวเองนะเว้ย
more respect.
เข้าใจไหมไอ้กลวก ไปแล้ว มีสองตัวเฉย
Two of them?
มีแค่เราเหรอ เฮ้เจ้าหนูนายทำได้ใช่ไหม
You got this, kid?
Do I have a choice?
เออผมเลือกได้ด้วยเหรอ
I didn't think so.
คิดว่าไม่นะ เย็ดมา มาเข้าไปสไปเดอร์แมนแล้วครับผม จัดไป ไปเลยทอมฮอลแลนด์ไปช่วยกู้โลกกันดีกว่า <laughs> ฮึบอ่า teaser ของเอ่อสไปเดอร์แมนภาคสามก็เพิ่งออกมานะผมโหโคตรตื่นเต้นอะอยากดูมากเลย ออกมาในเดือนธันวาปีนี้นะฮะฮึบยิงใหญ่อ่ะโอ้โหสามตัว เตรียมยิงระเบิดปฏิสสารได้ <laughs> เลิกฝันลงมือทำซะ
Antimatter bomb ready for launch. Less chatter and more action.
ยิงออกมาได้แล้วเว้ย
Launch the bomb already! Are you certain my world is the one that needs to die?
ว่าแต่ทำไมต้อง เป็นโลกของฉันล่ะ โลกที่ต้องหายอ่ะโลก
One more complaint and we'll send you back to die.
ของฉันเหรอ ถ้าแกยังไม่ พูดหยุดพูดแล้วก็ฉันส่งแกไปตายนะเว้ย
Okay, steady.
เอาละเยือกเย็นเข้าไว้สไปดี้
Ready?
นายทำได้ เอาแล้วนะทำอะไรอะยิงใหญ่
The whip!
ทริปได้แล้ว เยี่ยม
Got it! Sorry to ruin the latest meeting of the enormous head club, fellas, but we've got two Earths to save.
มับ เพื่อนขอโทษนะที่ขัดจังหวะน่ะ แต่ว่า ฉันต้องขอไปกู้โลกต่อ
Gotta swing!
โอ้ขโมยไปหน้าด้าน
Stop this instant, Spider Freak!
หยุดนะไอ้แมงมุมโสโครก
Convergence is mere moments away!
คอนเวนเจนใกล้จะมาถึงแล้ว
We devised the only viable solution!
วิธีการของพวกเรา คือทางเดียวที่จะอยู่
Kill the entire world to save yourself?
รอด รอดชีวิตไปโดยแลกกับชีวิตอื่นน่ะเหรอ
Not an option! Sorry!
โอ้โหสามตัวไล่สไปเดอร์แมนตัวเดียว ต้องเรียกโทบี้แม็กไกวกับแอนดรูมาปะเนี่ย ไม่ต้องกูคนเดียวเอาอยู่ปึ๊บยังไง ยิงใหญ่ปุ๊บ ใส่ missile และเคลี้ยงกลับ ตูมเป็นโกโก้ครัน
Fool!
<laughs> ไอ้โง่เอ้ย
Don't you see? You're dooming us all!
แกแล้วทำให้ พวกเราทั้งหมดต้องตาย ไม่เข้าใจหรือไง
Actually, we're saving everyone.
เปล่าซะ หน่อย จะกำลังช่วยทุกคนต่างหากเฮ้ยโอ้ my goodness โอ้ปลิวเลยสไปเดอร์แมนกู <laughs> สมน้ำหน้า อุ้ย อ้าว กัปตันมาเวลก็มา โอ้โหเยี่ยมาหมดเลย สุดยอด เจ๋ง
Well,
หรืออาจต้องพูดว่าเกือบทุกคนมากกว่า
almost everyone.
แม่มาแล้ว อยากจะหืออีกไหมหืเจ้าแม่แห่งมาเวลมาแล้วเว้ย เจ้านั่นอันตรายยังไงต้องจัดการก่อนโอเคเข้าใจตรงกันฮึบอ่าไม่บอกก็ไม่บอกก็รู้อยู่แล้วต้องทำยังไงอะไอ้พวกเนี้ย ต้องต่อย ต่อยอัปเปอร์คัตขึ้นมาด้วยความเร็วแสงยังไงต่อฮะ อ่ะต่อยอีกมีสองตัวเอาแม่งทุกตัวเลยอะ เราเป็นอมตะเฮ้ยหลบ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 นี่อะไรนี่อะไรเยสโอ้โหมีเรียกเหล็กลงมาทับเราไม่โดนหรอกเว้ยกูอ่านการเคลื่อนไหวพวกมึงออก เออยิงไป เรียบร้อย สองตัวล่วง <laughs> เดี๋ยวมันมีสามตัวไม่ใช่เหรอ
And I thought
ฉันว่าหนึ่งในพวกนายเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลยนะ นั่นไงหนึ่งในนั้นก็กำลังอยู่ตรงนู้นนี่ไง ตามครับผม ฮ่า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 พวกแกต้องชดใช้ที่มาดูถูกคนอย่างฉัน ยิงไม่โดนเอาโดนอยู่แต่กูบล็อกได้ <laughs> ท้าทายอำนาจคุณแม่เหรอฝันไปเถอะไอตัวร้าย ยังไง โอ้โหดึงโคตรง่าย <laughs> ดึงง่ายมากอะ ไปแล้ว อาจจะกระตุกนิดนึงนะผมขออภัยด้วยนะครับโอเคมาต่อ เอ เอ็ม กำจัดแกจากมิติอื่นๆไปหลายคนแล้วกัปตัน ปึ๊บยังไงอะโอ้แสดงว่ามีกัปตันจากมิติอื่นอีกนะฮะ multiverse ไงเอออ้าววงไว้แบบนี้ อย่าบอกนะว่า ใช่จริงด้วยด็อกเตอร์สเตรนจ์นะฮะ หมอแปลกก็มา จับทุ่มลงพื้น เลย
All that knowledge in those brains, yet you use it to destroy life,
นอกจากจะไม่ให้ความรู้ แล้ว ยังจะฆ่าชีวิตผู้คน อีกงั้นเหรอ
not preserve it.
เฮ้ ช่างน่าอับอายขายขี้หน้าประชาชียิ่งนัก
Such a shame.
ฮึบอ้าวบล็อก missile ได้ โอ้โหไอ้พวกกีกี้นะฮะ ลูกกระจอกมาเพียบ แล้วไงอ่ะ มาแล้วทำอะไรได้อ่ะ ไม่เห็นหรอมีกัปตันมาเวลอยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้โหตัวร้ายสามตัวเว้ย อ้าว ก็มา ดิ
Perhaps what we need instead of science is a bit of magic.
บางที สิ่งที่ จำเป็นสำหรับพวกแก อาจจะไม่ใช่วิทยาศาสตร์ก็ได้แต่เป็นเวทมนต์ต่างหาก Black Magician Girl โอ้ไม่ใช่ <laughs> คนละ คนละเรื่องนะ เย้เปิดประตูมิติ มา ใครกันแน่ที่โดนลุม พวกมึงต่างหากที่โดนลุมแล้ว ตาหลอด ผมรู้จักเกือบหมดอะ iron man สไปเดอร์แมนฮีโร่ตัวแรกของผมไม่รู้จักก็แปลกแล้วสตรอมนะฮะจาก X-Men มูบูรินก็น่าจะมาเหมือนกัน แล้วก็โรเจอร์ ฆ่าพวกมัน กัปตันนะฮะอเมริกาไม่มีใครต้องตายไม่ว่าโลกไหนก็ตามเฮ้ย ฆ่าพวกมันใครหน้ารอนั่นซะ เดี๋ยวรู้เลยมันไงไอ้สัตว์เอ้ยเรียกค้อนทอมา เอาค้อนทอมาดิเอาไม่มีค้อนทอหรอเออยังยังไม่ถูกรับเรื่องนะฮะ เอาดิกูกลัวอ่ะกดเลี้ยงเลยอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บเออไปอยู่ตัวใหญ่ก็ปิวอ่ะ เออเดี๋ยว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 ขออ่านการเคลื่อนไหวมันก่อนอุ้ยโอ้โหนี่อ่านไม่ออกมันยิงมันยิงมาทีเดียวเลยอ่ะเครื่องโล่ไงเนี่ยเครื่องโล่เครื่องโล่เอาไม่ได้เหรอเครื่องโล่ไงวะ อ๋อเอานี้วะเอาไม่ใช่นั่นต่อยได้ประชิดอ่ะปั๊บต่อย เครื่องโล่ไงอ่ะ เอาเครื่องโล่ไม่ได้ เอ้ยโอเคช่างมันแล้วกันอ่ะ มาระยะประชิดไปก่อนหมัดมวยเอามาหมดต่อยตูดโอ้ยิงยิงยิง ตุ๋ยหลังเออ ถีบเอาไม่ได้โอเคได้อยู่สวยนั่นแหละบล็อก ต่อยตูดต่อยตูดเอาเอาโล่โขกตูดแม่งนั่นแหละมึงจะตายดีๆไหมแม่งแม่งมึงตายยากตายเย็นนะ ตายไงมึงยิงก็ไม่โดนไอ้โง่มึงโอเคจบวู้ฮู้ ยังไง ตบด้วยโลอเมริกาปิวเลย ครับ <laughs> เป็นตัวอะไรที่กระจอกมาก มึงเอามาแกงมากตัวอะไรตัวเนี้ย ความจริงมันโหดนะฮะตัวเนี้ย <laughs> มีสามตัวด้วยมันน่าจะโหดนะ <laughs> แต่ว่ามันคงแบบว่าเป็น trailer เฉยๆนะฮะในเกมโทรศัพท์ก็จะอาจจะแบบ
It's over, heroes!
nerf จนเกินไปหน่อยมันจบแล้ว
Someday
วันหนึ่งพวกแกเองจะต้องรู้สึกขอบคุณ เอ ไอ เอ็ม ไปแล้วมันขโมยไปแล้ว ตามนี่รออะไรอะ เฮ้ยใครเนี่ย
No, we do not need to resort to such violent acts.
วิชั่นอ้าว ไม่พวกเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรรุนแรงแบบนั้นเฮ้ยแย่งมา เวียง อ้าว เข้าเข้าประตูมิติไปโผล่ทะเลทราย โอ้โห สมเพชมากอะให้ตายเถอะ ไม่ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่มันร้อนเออเออไม่ฉันจะกลับบ้านยังไงอะ ไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะเหลืออีกสองตัว อ่า ยิ้ม วิชั่นก็มานะผม แล้ววันด้าวันด้าเดี๋ยวก็มานะฮะ หรืออาจจะไม่มาก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูต่อไปแล้วกันนะฮะ ได้แล้ว ใครเนี่ย
Vision.
แหงพิมพ์อ้าววิ ชั่น
All systems are go.
ระบบทั้งหมดเปิดทำงานแล้ว
If our calculations are correct,
ถ้าเป็นไป ตามที่เราคำนวณไว้แล้วก็
we can reverse the convergence.
Convergence จะย้อนกลับไป อ๋อ
Hank Pym reporting.
จากแฮงพิมพ์ Convergence Engine ทั้งหมดเตรียมการเสร็จแล้วกระบวนการเปิดใช้งาน Engine เริ่มได้
Convergence engines are online. Activating now.
อ่า ปิดประตูมิตินะฮะ เพื่อไม่ให้แบบว่าโลกอีกโลกหนึ่งนะหรือว่า universe โลกอื่นมาอยู่โลกนี้นะฮะ อ้าว ระเบิด หุย
We're detecting a severe fluctuation in the wave frequency of the convergium particles.
เราตรวจสอบความ ผันผวนอย่างรุนแรงในคลื่นความถี่อนุภาค คอนเวนเยียม ไม่ได้หรอ ปิดไม่ได้ หุย
We can't fail.
ไม่มันจะล้มเหลวไม่ได้
Sir, the, the particles,
ด็อกเตอร์ อนุภาคมันไม่ยอม
they aren't synchronizing like we thought.
sync กันตาม รูปแบบที่เราคำนวณเอาไว้ ชิปหายครับผมปิดไม่ได้ ยังไงเนี่ย พีชีพปะ
Attention all agents.
เจ้าหน้าที่ทุกคนฟังทางนี้
The convergence engines
Convergence Engine ล้มเหลว เข้าสู่ขั้นตอนอพยพโดยด่วน
failed. Initiate evacuation
เข้าสู่ขั้นตอนอพยพโดยด่วน
You tried your best.
นายทำเต็มที่แล้วเพื่อน
But there may be
แต่ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้
If the convergence process cannot be stopped,
ถ้าไม่อาจหยุดยั้งการ เกิด Convergence ได้จริงๆแล้วก็
perhaps I can use my density-altering abilities in tandem with these engines
บางทีอาจจะสามารถใช้งาน Engine พวก นี้กับ ความสามารถในการปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่ได้ งงว่ะ งงไหม
to bring our worlds together in a more harmonious manner.
<laughs> เพื่อ หลอมรวมโลกของเราเข้าด้วย กัน อ๋ออันนี้เข้าใจง่ายกว่า
The Earth will be born anew.
โลก จำเป็นต้องเกิดใหม่ ฝาก New World ด้วยนะเพื่อน
Take care of it, my friends.
ไปแล้ว ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการให้โลกอีกโลกหนึ่งนะฮะ มารวมตัวกับโลกของเรา ก็กลายเป็น multiverse ก็หมายความว่าตัว ร้ายทุกตัวจะมาอยู่ในโลกเดียวกัน
It was an honor saving the world with you all.
ยินดีที่ สามารถช่วยโลกได้พร้อมกับพวกนายนะ เปิด อ่า นั่นไง โลกอีกใบหนึ่งเข้าหากัน มันก็เหมือนกับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะ ข้อเสียก็แน่นอนว่าตัวร้ายทุกตัวที่อยู่อีกโลกหนึ่งก็จะมาสามารถมาโลกนี้ได้ แต่ข้อดีก็ทำให้หยุดยั้งการระเบิดได้นะฮะ หยุดยั้งความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นได้ ถ้าวิชั่นไม่ทำความเสียหายทั้งหมดก็เกิดขึ้นอยู่ดี มันอาจจะหนักขึ้นกว่ากว่าที่แบบว่าให้โลกอีกโลกหนึ่งมาเชื่อมต่อกันก็ได้
Research on the continuing convergence process has been going smoothly.
งานวิจัยเกี่ยว กับการกระบวนการ Convergence สภาพของ
What's the latest status on our primary Earth?
Primary Earth ตามที่ ตรวจสอบขั้นสุดท้ายเป็นไงบ้าง
It's been hard to keep up as the landscape shifts,
ในสภาวะแบบนี้มันยาก ที่ตามความเปลี่ยนแปลงได้
but we've identified a number of new Earths that have merged with our own.
แต่ฉัน วิเคราะห์จำนวนโลกใบใหม่แล้วที่หลอม รวมกับ Primary Earth เข้าด้วยกัน อ่า ดีขึ้นนะฮะ
Like this Earth,
มีตั้งแต่โลกที่เป็นอยู่
that was a refuge for immigrants from Xandar,
ของผู้ลี้ภัยจากแซนด้า
and another,
ไปจนถึงอาณาจักรที่สร้างขึ้นใหม่
where Asgardians built a shared kingdom.
จากแอสการ์ด ทอ ทอก็มาว่ะ
Thankfully,
โชคดีที่เราสามารถ สร้างความสัมพันธ์
we've managed to build friendly relationships with them, so far.
ฉันทไมตรีกับพวกนั้น ได้ อย่างน้อยก็จะถึงตอนนี้
Not all of them.
ไม่ใช่กับทุกโลกหรอก นิกฟิวรี่ อันนี้อะไร เฮลไฮดรานะครับผม
We've absorbed entire regions that could end up as potential threats.
มีโลกที่อาจจะเป็นอันตรายกับโลกของ เราถูกดึงเข้า มาด้วยเหมือนกัน อ่ะ เฮ้ย นี่มันฮักไอ้นี่นี่ว่า มันชื่ออะไรวะ ผ
Could be worse.
มจำหน้าตาได้จำชื่อไม่ได้
Without Vision, none of this would even exist,
ถ้าไม่ใช่เพราะวิชั่นแล้วก็ ก็คงไม่มีอะไรเหลือด้วยซ้ำ
including us.
รวมทั้งพวกเราด้วย
The world isn't perfect,
ถึงโลกนี้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบ
but we're making progress.
แต่มันก็กำลังจะดีขึ้น อืม
Yeah,
ใช่แล้ว
I'm pretty proud of what we've managed to accomplish in such a short time.
การที่พวกเราทำสำเร็จใน ช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ ทำให้ฉันภูมิใจ มาก
We figured that out when you named it New Stark City.
เรื่องนั้น พวกเรารู้ตั้งแต่ตอน ที่นายตั้งชื่อนี้ว่า New Earth แล้ว
Things might be under control for the moment,
ตอนนี้พวกเราอาจจะควบคุมสถานการณ์ ได้แล้วก็จริงแต่ยังคงต้องต่อสู้เพื่อ
but we're gonna have to keep fighting if we want to end this crisis for good.
เอาชนะวิกฤต ต่อไป
And there's only one group up for a task that big.
มีแค่ อย่างเดียวที่สามารถ จัดการปัญหานั้นใหญ่นั้นได้ นั่นก็คือ
Earth's last line of defense,
ป้อมปราการสุดท้ายของ Primary Earth
Omega Flight.
Omega Fire
So, how many of you do we have on board so far?
ว่าแต่ มีกี่คนแล้วที่เข้ามาร่วมทีมกับเรา
I've lost count.
ฉันลืมนับไปซะสนิทเลย มีเยอะสตอมเข้ามาหนึ่ง คน
Our forces are strong, sir.
นั่นไงพลังของเราแข็งแกร่งพอนิก
But in a crisis this big,
แต่ในสภาวะแบบนี้
we could always use more soldiers.
เราต้องการกำลังเสริมเพิ่ม โดยด่วนจีไปรษณีย์จ๋า อ่ะแต่ว่าฮีโร่มีอีกนะมีเยอะมากเกมนี้จบไปแล้วสำหรับอ่านี่น่าจะเป็นแบบ trailer ตัวอย่างนะครับผมก็ในตัวเกมจริงเดี๋ยวจะออกมาใน part หน้านะโอเคเดี๋ยว part นี้ขอตัดจบก่อนนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปก็ก่อนจบก่อนจะจบคลิปนะฮะต้องขอขอบคุณน้องไอซ์นะครับผมที่วาด fan art ให้กับทางช่อง Foxtail Gaming นะครับผมขอบคุณมากครับผมเป็นอย่างสูงเลยครับผมขอให้น้องไอซ์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับเกม Marvel Future Revolution นะฮะชื่อยาวไปหน่อยนะครับผมก็จบไปแล้วนะเดี๋ยว part หน้ามาต่อกันใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระทืบกระทืบกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็แล้วเจอกัน Here we go เอาหายเฮ้ยมึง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 หนีแหมแหมมึงจะหนีไปไหนมาเลยฮึบ ตายซะเว้ยโซเทียนวันนี้คือวันตายของเจ้าเย้ ที่สุด